สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับโค้ชเตี้ยนะครับตอนนี้นะครับผมจะมา รีวิวนะครับการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกสองรอบเพย์ออฟแมตช์ที่สองนะครับ เป็นการพบกันระหว่างทีมเสือป่าราชานครปฐมยูไนเต็ดนะครับกับทีมสโมสรจงอางผยองขอนแก่นยูไนเต็ด คู่นี้ผลจะเป็นยังไงแล้วใครที่ได้ตั๋วใบสุดท้ายเพื่อขึ้นสู่ไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกหรือไทยลีกหนึ่ง แล้วคู่นี้จบลงด้วยน้ำตาของใคร มีการดราม่ายังไงเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ทุกท่านได้ฟังนะครับ ต่อมานะครับเป็นการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก สองนะครับรอบเพย์ออฟ แมตช์ที่สองครับระหว่างทีมเสือป่าราชานครปฐมยูไนเต็ดเจอกับจงอางผยองขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับซึ่งแมตช์แรกที่สนามกีฬากลางอบจจังหวัดขอนแก่นนะครับทีมขอนแก่นยูไนเต็ดเอาชนะสโมสรนครปฐมยูไนเต็ดสองประตูต่อหนึ่ง ซึ่งวันนี้นะครับเป็นแมตช์ชี้ชะตานะครับที่สนามโรงเรียน กีฬาเทศบาลนครปฐมนะครับ เตะทำการเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับคู่นี้นะครับนครปฐมต้องเอาชนะขอนแก่น อย่างเดียวถึงจะเข้าสู่ ตั๋วใบสุดท้ายของไทยลีกหนึ่งนะครับและคู่นี้นะครับผลจบที่ว่า ทีมนครปฐมเอาชนะในช่วง ในเกมนะครับสองประตูต่อหนึ่ง แล้วมีการต่อเวลาแล้วมีการยิงจุดโทษจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ นะครับเป็นการพบกันระหว่างทีมที่ผมบอกนะครับคือทีมนครปฐมครับของโค้ชธงชัยสุโกกีนะครับ ได้วางผู้เล่นที่ถือว่า แข็งแกร่งพอสมควรครับที่เจอกับทีม ขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับทีมนครปฐมนะครับมาด้วยระบบที่ว่ามีผู้รักษาประตูครับนพพลละครพงศ์นะครับอันนี้คืออดีตผู้รักษาประตูเยาวชนทีมชาติไทยนะครับแล้วก็ธีรยุทธ์งามละไม้นะครับศูนย์หน้าตัวเก่านะครับ ฮาเมดบัคเทลี่นะครับ ปัดสมัครลาบอันนี้ถือว่าเป็นตัวเก่าเหมือนกันครับอนุกรสายรำนะครับเอสลี่อับโบนถือเป็นกัปตันทีมนะครับนันทวัฒน์กกฟ้าจิรพันธ์ผาสุขสันต์นะครับณัฐพลวรสุดออสวันโดเนโตและเฟเรราดอสซานโตสถือว่าเป็นคู่หน้าที่สำคัญของทีมเสือป่าราชานครปฐมนะครับส่วน คุณปฏิพัฒน์รอบรู้นะครับโค้ชของทีมขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับหรือจงอางผยองนะครับผู้รักษาประตูเป็นจิรวัฒน์ วังนัทธบาลนะครับณรงค์ฤทธิ์บุญสูงครับดักลาสโคโบกัปตันทีมตัวเก่านะครับลักษณะคำลื่น อดิศักดิ์ซ่องสูงเนินนะครับพานุพงษ์หานสุริยา สุวิทย์ไปพรมลาบหรือโจ้เจ๋วนะครับดาวิดปาเชโลนะครับบาบ้าอาราวีนะครับชื่อสนุพงษ์โชติแล้วก็เปาโลคอนราโดที่ มีฟาบิโยอวยพรให้ ทีมเขา กับเพื่อนเขาให้ขอนแก่นขึ้นสู่เลื่อนชั้นครับ คู่นี้นะครับเป็นเกมที่ถือว่ามันพอสมควรนะครับเนื่องจากนครปฐมต้องการเอาชนะขอนแก่นยูไนเต็ดให้ได้ แล้วถ้าขอนถ้าชนะในหนึ่งประตูต่อศูนย์ทีมนครปฐมจะเข้ารอบทันที แต่ถ้าชนะ สองหนึ่ง ต้องก็ต้องทำการต่อเวลานะครับซึ่งคู่นี้นะครับ ผล อยู่ที่ว่านะครับทีม ขอนแก่นนะครับมาได้ลูกจุดโทษจังหวะที่ อาเมดอาลีนะครับ ที่สามารถไปเตะออสวันโดของขอนแก่นทำให้ขอนแก่นได้ประตูขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์จากที่แบบบัคเทอรี่ครับไปทำฟาวเปาโลคอนลาเต้ล้มลงกรอบเขตโทษแล้วก็เปาโลคอนลาเต้ครับยิง จุดโทษทำให้ขอนแก่น นำนครปฐมอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ในนาทีที่หกสิบห้าถ้าจบสกอร์แบบนี้ขอนแก่นขึ้นชั้นนครปฐมบีบทำให้นครปฐมต้อง เอาสองประตูเพื่อต่ออายุในช่วง extra time หรือช่วงต่อเวลานะครับ แล้วในทีที่เปิดมุมนะครับเป็น ที่ว่า ออสอ่าเป็นที่ว่าบัสเทลี่ตัวเดิมครับ ฮาเมดกองหลังทีมชาติชาวอิหร่านที่มงตีเสมอทำให้ ทีมนครปฐมตีเสมอขอนแก่นได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วก็โหมบุกหนักนะครับแล้วทีม ที่ว่า นครปฐมต้องการหนึ่งประตู เพื่อต่ออายุก็จะเป็นนะครับคือ พุทธไสโพเจริญนะครับอันนี้เป็นนักเตะทีมชาติลาวที่ยิง ไปจากด้านซ้ายนะครับ ผ่านมือผู้รักษาประตูจิรวัฒน์วังทพันธ์ในด่านขอนแก่นเข้าไปได้ ซึ่งทำให้จบเกมสองประตูต่อหนึ่งแล้วคู่นี้มีดราม่าที่ว่า จากการที่ทีมสโมสรขอนแก่นเหลือสิบคนครับจังหวะที่พานุพงษ์หาสุริยาโดนใบเหลืองที่ไปทำฟาวล์ใส่ธีรยุทธ์งามละไม้เป็นใบเหลืองที่สอง นี่ครับถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ขอนแก่นไปไปพอสมควรครับ แต่ทำการต่อเวลานะครับพอต่อเวลานะครับ ทีมนครปฐมก็โหมบุกอย่างหนักแต่ก็ทำอะไรทีม จงอางผยองขอนแก่นไม่ได้จบเกมในการต่อเวลานะครับ อยู่ที่สกอร์สองประตูต่อหนึ่งต่อตอนนี้ครับต้องไปทำการเตะ ลูกจุดโทษนะครับ ซึ่งถือว่าการเตะโทษเนี่ยไม่มีใครว่าอะไรกันได้ คนที่ยิงไม่เข้า เป็นคนสุดท้ายของ สรุป ของทีมนครปฐมคือ อ่าเป็นนักเตะตัวเก่านะครับของทีมนครปฐมคือ ธีรยุทธ์งามละไม้ เป็นเป็นการยิงคนที่ห้าแล้วธีรยุทธ์งามละไม้เนี่ย ยิง เบิร์ดออกไป แล้ว สุดท้ายทีมจังหวัดขอนแก่น วรากรทองใบซึ่งเป็นดาวรุ่งจากสโมสรชลบุรี เอฟ ซี ก็ยิงตรงกลางประตูนะครับซึ่งแล้วก็พาทำให้ทีมสโมสรจงอางผยองขอนแก่นยูไนเต็ด ขึ้นชั้นสู่ไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกหรือ ที หนึ่ง ต่อจากทีมแชมป์หนองบัวพิชยะ รองแชมป์สโมสรเชียงใหม่ยูไนเต็ดแล้วตัวบอลสุดท้ายอยู่ที่ จงอางผยองขอนแก่นยูไนเต็ด โดยภาพรวมนะครับซึ่งถือว่าทีมเสือป่าราชานครปฐมเนี่ย แมตช์ที่เจอกับขอนแก่นในลีกสามารถเอาขอนเอาชนะขอนแก่นยูไนเต็ดเนี่ยไปกลับได้แต่ฟุตบอลแบบนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้เนื่องจากทีมนครปฐมเนี่ยแมตช์ที่ไปเยือนขอนแก่นที่สนามกีฬาอบจขอนแก่นเนี่ย ทีมนครปฐม ก็ถูกอ่า โออ่า อาราวีนะครับยิงนาทีสุดท้าย พลิกให้ขอนแก่นกลับมาชนะนครปฐมได้สองประตูประตูต่อหนึ่ง อันนี้ถือว่าเป็นความมันและความดราม่า ซึ่งคนนี้ถามว่าลูกเกมเป็นยังไงบ้างคือนครปฐมถือว่าเป็นทีมที่เล่นได้ดีมากพอสมควร แต่ บอลแบบนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้และการยิงลูกจุดโทษ เราจะว่าใครไม่ได้ว่าทุกคนที่ลงไปยิงถือว่ามีจิตใจที่ว่าถือว่าสุดยอดมาก ลูกจุดโทษเราไม่สามารถที่จะว่าใครได้ ถือว่า เราก็ต้องยินดีกับทีมสโมสรจงอางผยองขอนแก่นยูไนเต็ดที่สามารถเลื่อนชั้นสู่ไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกหรือทีหนึ่งได้ก็ต้องดูว่าทีมขอนแก่นยูไนเต็ดเนี่ยจะปรับทัพยังไงในการสู้ศึกไทยแลนด์ลีกหรือทีหนึ่งในปีหน้าเออในในฤดูกาลหน้าว่าจะเป็นยังไงนะครับ ในท้ายที่สุดนะครับตั๋วใบสุดท้ายอยู่ที่ภาคอีสาน ขอนแก่นยูไนเต็ดหรือจงอางผยอง ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทีมสโมสรขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับแล้วก็แสดงความเสียใจกับทีมสโมสรเสือป่าราชานครปฐมยูไนเต็ดไม่เป็นไรครับสู้กันต่อไปนะครับทีมนครปฐม นะครับในท้ายที่สุดนะครับช่องเรานะครับมีสามช่องทางให้ได้ติดตามกันกันนะครับคือ Facebook YouTube Blockdit นะครับ The Mustard Seed Fc นะครับ The Mustard Seed Fc นะครับ ตอนนี้นะครับเราได้ ผู้ที่ตอบถูก ที่เราทำเป็นในคลิปที่แล้วนะครับแล้วเราก็ทำการให้ ไลน์ ไอ ดี ของผมนะครับติดต่อไว้ละ คือบินฮูสามสองผมก็ได้เขียนใต้คอมเมนต์คนที่ตอบถูกนะครับว่าให้ติดต่อเรามานะครับ ผมอยากให้ เอฟ ซี ของเราครับช่วยกันครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ หนึ่งคอมเมนต์ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ช่วยให้ช่องเราพัฒนาคอนเทนต์ที่ดีต่อไปและสามารถอัปเดตข่าว ข่าวข่าวข่าวสารของฟุตบอลต่อไปนะครับ ในท้ายที่สุดนะครับตอนนี้ครับการแข่งขันฟุตบอลลีกของไทยนะครับก็จบ ลงด้วยน้ำตาของผู้แพ้ ใช้ความยินดีของผู้ชนะ อันนี้นะครับคือความมันของเกมกีฬาฟุตบอลนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม